อันนี้เป็นแบบว่า เป็นผงรสแบบ รสยำ อร่อยค่ะ <laughs> พี่พลอยหนูผอมเหรอ หนูมีพุงแล้วนะ กรอบจริงทุกคน ถ้ามีไมค์อยู่ด้วยนะ เอากรอบอะไรอีก เพิ่งจะดูลำนำรอบสองรอบหรือรอบสองคะ กินกระดูกเท่าไหร่กระดูกกินไม่ได้จ้า พี่กินผอมเป็นสองข้างหูด้วย ใช่วันนี้คนมาไลฟ์ดูกินเยอะมากเลย งงเหมือนกันนะ อ๋อดูซ้ำสองรอบเลยชอบมากขอบคุณนะคะ กินไก่ค่ะ จริงๆมีพุงจริงๆนะเพราะกินเคยผอมกว่านี้ทุกคน เอ้ยกำลังพยายามแบบหนึ่งแล้วหลังขอบคุณนะคะ น่ารักจัง ดูผงนัวสิ <coughs> นี่แม่ลำพูได้เกิดมาเป็นคนแล้วนะคะแล้วก็มานั่งกินไก่อยู่ค่ะตอนนี้ อุ้ยคุณปุ้มปุ้ยขอบคุณนะคะทุกคน 3,400 คนฝาก กดใจส้มแล้วก็ ฝากคอยจอคอยไปหน่อยนะคะ โปรโมทเลย 3,400 คนวันที่ 24 เนี่ยนะคะกินจะมีไลฟ์กับแน็กชาลีนะคะที่ช่องของพี่เมย์พีมายานะ ไปขายสินค้า Hardcore ค่ะฝากทุกคนเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันสนับสนุน Hardcore ด้วยนะ ใช่ค่ะพุงหมาน้อยประมาณนั้นค่ะ หนูผอมเหรอพี่พลอย อ่ะทุกคนกินไก่กันง่ำ น่าจะ49แล้วค่ะ โอ้ยก็เซเว่น JB วันนาบีไม่ได้เจอนานมาก คือไม่กินเนื้อวัวค่ะ กินแต่หมูกับไก่ ไปกดเลยไปกดเลยสั่งไก่ไปกินเป็นเพื่อนกินแล้ว จริงแต่เปิดตี้กินข้าวเลยรวมกันว้าย พี่โตโตแบบตัวจริงเหรอพี่พลอยแปลว่าพี่ตอพี่พลอยตัวสูงพี่พลอยสูงเท่าไหร่คะ เออ หืมพี่พลอยหัวกินอีก กินถุงละเอียดอีก ชอบมาก จริงเหรอคะขอโทษ กินเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะ นี่เพิ่งจะได้มาไลฟ์ค่ะขอโทษนะคนที่รอกินอ่ะ บ้างับกินด้วยกันไหมงับ <laughs> หาไก่น้ำมันมาก <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาใหม่ 3,500 คนน่ารักจังเลยฝากขอจอขอใจส่งใจส้มให้หน่อยนะแล้วมาดูกินไก่นะคะ อยากให้เจอทุกคนท่านการขายให้ด้วยนะคะพี่พลอยที่ถึง น่าจะ49มั้งคะ ทุกคนเนี่ยกินข้าวเสร็จกินจะชั่งน้ำหนักให้กินก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ชื่อใหม่ของกินคือกินไก่ แบบนี้ค่ะทุกคนปุ๊บเอาไปเดียว เป็นไก่ทอดหาดใหญ่1ชิ้นแล้วก็เป็นไก่ทอดแบบว่า เป็นผงยำอ่ะทุกคน กินแล้วต้มยำอ่ะ ได้เลยค่ะคุณท็อปมากินด้วยกันมา พี่ปั๊มสวัสดีค่ะ พี่ปั๊มขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ใช่ของแต่ละได้เลย <laughs> แล้วเดี๋ยวครับแป๊บนึงนะคนประมาณครับชั่วโมงนึง น้ำตาออกเลยตาจะอย่างเงี้ย เหมือนไม่ได้กินทั้งวันก็ถูกค่ะ จริงๆกินข้าววันไปแล้ว ใช่ <laughs> กินแล้วจะหลับ แล้วมีคนดูอันรักพี่พลอยชูช้ำกะหล่ำปีอยู่เหรอเอ้ยชูช้ำกะหล่ำปีชูช้ำกะหล่ำพลอยเหรอคะขอบคุณมากๆนะคะ แซ่บค่ะ ได้เลยพี่พลอยผมตามไปดู พี่ลาลากินไก่ค่ะ ทุกคนกินไก่สวยเหรอ เอาดีๆกินกัดขนาดนี้เหมือนกินลากไก่ไปกินในน้ำอะตอนเนี้ย ดีใจเวลาทำเล็บมันคนบอกว่าเล็บสวย ทำช่วงกินแซ่บไปกับอัชราพรนี่ป่ะ <laughs> หนูต้องอ้วนแน่เลยพี่ฝ้ายถ้าหนูทำอ่ะ มิ้งกับปุ้งก็สนุกค่ะ ขอบคุณค่ะ จริงเหรอ โอ้ย กินจริงจังมากกินแซ่บใช่ค่ะ ใช่คนสวยเด้อ <laughs> น่าไม่อายเนาะ แต่เลยมันคือธรรมชาติทุกคน ใช่ คน 3,100 คนมาดูกินไก่อ่ะ <laughs> เกลี้ยงมาก <laughs> ใช่ค่ะ มาดูติดพี่ปากกันเหรอ อย่านะนี่มันเป็นปมด้อยของกินนะ ไว้ล่วง ชอบกินเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตรงเนี้ยอ่อนๆอ่ะ เอ็นเหรอ กระดูกอ่อนเหรอ แซ่บได้หลายจ้า อร่อย มันเป็นแต่แซ่บอ่ะ หมดแล้วอยากแทะอีก กรุบจริง หมดแล้วค่ะไก่ ตอนนี้หมดโชว์ไก่แล้ว โชว์ onion ring ต่อ onion ring ก็กรอบเหมือนกันทุกคน <laughs> กินหมาออก <laughs> สงสารอ่ะ หมาไม่ได้กินเลยอะแต่หมากินไก่ไม่ได้นะคะ เพราะมันมีกระดูก หมาก็จะกัดกระดูกแตกไปเลยแล้วกระดูกแบบ มันก็จะไปแทงเขา ใช่ค่ะ เป็นหัวหอมค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยกรอบแล้วเนาะ มันไม่ร้อนแล้วค่ะ เมื่อกี้ตอนมาร้อนๆอ่ะโอ้โหอย่างกรอบอ่ะ ถูกต้องอาหารไหมถูกต้องต้อง hardcore เท่านั้นนะคะ ไปที่ผิวเยอะ จะไปไลฟ์ที่ช่องของพี่เมย์นะคะ ช่องของพี่เมย์นะคะ ช่องของพี่เมย์นะคะฝากทุกคนด้วย งงอ่ะ คนดู4,000จะ4,000อ่ะ ดูหนูกินแซ่บหรอ ไม่รู้ดูด้วย <laughs> จุดนี้ไม่ได้ตั้งใจนะ อร่อยอ่ะ สั่งเซตไม่ค่ะ ไม่ได้สั่งเป็นเซตสั่งเดี่ยวๆ onion ring สั่งไก่ ไก่ทอดหาดใหญ่ แบบธรรมดา1ชิ้น แล้วก็ไก่แบบ ยำเป็นรสต้มยำอ่ะ1ชิ้น แล้วก็ เบอร์เกอร์ปลาค่ะ เมื่อกี้มีสายเข้ามาพอดีค่ะ พี่จูโทรมา ไป ไลฟ์ที่ช่องของพี่เมย์พิมายาวันที่ 24 นะคะ <coughs> สวยขึ้นนะคะน้องกิงขอบคุณค่ะ จริงๆทานมาแล้วแค่2มื้อค่ะ เพราะตอนเช้าตื่นไม่ทัน ใช่ค่ะคุณเลยกินเล่นเองค่ะ เสียงเบาเหรอคะ เสียงเบาฝากเปิดข้างๆให้หน่อยนะ กินเปิดน่าจะสุดแล้วแหละ ไปต่อไม่รอแล้ว จะกินให้เสร็จว่าอยากกินผลไม้ต่ออีก นี่เป็น เบอร์เกอร์ปลา แต่มีไม่มีเสียงนะ ขุนเดชไม่ใช่คู่พี่ออฟธนพลค่ะ คู่กับพี่วีวีรภาพค่ะ กินเป็นคนแบบว่าเหมือนขึ้นเร็วลงเร็วอยู่นะ ถ้ากินแบบว่าได้ออกกำลังกายได้วิ่งอะไรเงี้ย มันจะลงเร็วมาก มันจะลีนเร็วมากค่ะ ใช่ค่ะ บกคค่ะ กินเยอะเหรอ คิดว่าก็ไม่เยอะนะ กินเยอะเหรอ อ่ะ อ่ำ ง่ำ กินเยอะจริงเหรอคะ กินว่าก็ไม่นะ ใช่ค่ะ บกคค่ะ ก็มีคนบอกว่ากินผอมอ่ะ หลายๆคนบอกว่ากินผอม ก็เลยกินให้ทุกคนดูว่า กินเยอะนะทุกคน วันที่ 24 น่าจะมีพี่เมย์ มีน้องโมเน่ด้วยมั้งคะ ไม่แน่ใจ แต่เขาบอกว่าต้องดูก่อนว่าน้องแบบไหวไหม แล้วก็แต่มีแน่ๆคือกินกับแน็กนะคะ เจ็บนิดๆนะ คุณโรส โรซ่า จริงๆอ่ะ เป็นอาหารที่ไม่ดีเลยค่ะ พวกนี้อาหารขยะ จริงๆ ไม่ใช่อาหารขยะ แต่ว่ามันเป็นแบบจังฟู้ดอะทุกคน มันแบบ มันไม่ได้ดีกับสุขภาพของเรา นานๆกินทีได้ ไม่มีอะไรกินอ่ะ กินอยากรีบกลับมาที่บ้านมาไลฟ์อะค่ะ มันจะดึกกว่านี้ ไม่รู้ทุกคนเป็นไหมอ่ะ แต่กินเข้าไปไหนมาไหนคนเดียวตลอดนะ พอแบบจะต้องนั่งกินข้าวคนเดียวรู้สึกว่าแบบไม่อยากนั่งกิน อยากกลับไปกินที่บ้านอะไรเงี้ย พรุ่งนี้มีงานค่ะบ่าย 2 แต่ว่าไม่ได้เป็นงานใหญ่อะไรค่ะ